วันที่ 4 มีนาคม 2021 เปิดตัว All New Isuzu D-Max ในตลาดฟิลิปปินส์ พร้อมความปลอดภัยขั้นสูง ADAS เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่ากระบะโมเดลนี้เปิดตัวในไทยเป็นที่แรกในโลก เมื่อปลายปี 2019 ที่ผ่านมา ซึ่งประเทศเพื่อนบ้านก็ทยอยเปิดตัวอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดกับการบุกตลาดในฟิลิปปินส์ทั้งหมด 9 รุ่นย่อย ราคาตั้งแต่ 540,000 บาท ถึง 1,149,000 บาท ข้อมูลที่น่าสนใจจะมีดังนี้ครับ กระบะ Isuzu D-Max โฉมใหม่ของเวอร์ชันฟิลิปปินส์จะทำตลาดเพียง 2 ตัวถังเท่านั้น คือตอนเดียวแบบไม่มีกระบะ และตัวถัง 4 ประตู รูปแบบการดีไซน์คงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ เพราะว่าเหมือนกันทั่วโลกอยู่แล้ว ส่วนขุมพลังเหมือนกับเวอร์ชั่นไทยทุกประการ คือดีเซล 1.9 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง 150 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตร และดีเซล 3.0 ลิตรเทอร์โบ 190 แรงม้า 450 นิวตันเมตรสำหรับแรงบิด เช่นเดียวกับรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ สงวนไว้ในดีเซล 3,000 ซีซีเท่านั้น 1.9 จะมีเฉพาะขับเคลื่อน 2 ล้อ ไฮไลท์สำคัญคือความปลอดภัยขั้นสูง ADAS ติดตั้งกล้องคู่หน้าแบบ 3 มิติ เพื่อตรวจจับสถานการณ์ด้านหน้ารถ ช่วยให้การขับขี่มีความปลอดภัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบคุมความเร็วคงที่อัตโนมัติแปรผัน Adaptive Cruise Control ชะลอความเร็วหากเจอรถคันหน้าวิ่งช้ากว่า และเร่งอัตโนมัติตามความเร็วที่ตั้งค่าไว้ แจ้งเตือนการชนด้านหน้าเมื่อมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ หากยังไม่มีการตอบสนองจากผู้ขับขี่ เบรกฉุกเฉินจะทำงานอัตโนมัติทันที แจ้งเตือนการออกนอกเลน เมื่อเปลี่ยนช่องทางโดยไม่เปิดไฟเลี้ยว เบรกอัตโนมัติขณะเลี้ยว เมื่อตัวรถกำลังเลี้ยวและมีรถสวนทางมา ซึ่งความเสี่ยงนี้พบบ่อยในจุดที่เป็นทางแยก ปรับไฟสูงอัตโนมัติ จำกัดความเร็ว speed limit ได้ นอกจากนี้ยังมีการแจ้งเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Monitoring แจ้งเตือนการชนด้านหลัง เซ็นเซอร์รอบคัน 8 จุด ทั้งหมดนี้คือจุดเด่นสำคัญของกระบะ Isuzu โฉมใหม่ในตลาดฟิลิปปินส์ ในขณะเดียวกันก็เป็นความแตกต่างกับเวอร์ชันไทยที่ยังไม่มีความปลอดภัยขั้นสูง ADAS ซึ่งเป็นสิ่งที่ลูกค้าชาวไทยถามหาไม่น้อยเลยนะครับ เนื่องจากระบบต่างๆเหล่านี้คู่แข่งหลายค่ายมีการติดตั้งมาให้ ไม่เว้นแม้แต่รถในค่ายเดียวกันอย่าง All New Isuzu Mu X แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ยอดขายกระบะ Isuzu ในเมืองไทยยังคงขายดีอันดับหนึ่ง หากมองในเชิงธุรกิจ อาจจะยังไม่จำเป็นต้องติดตั้งระบบเหล่านั้นมาให้ในตอนนี้ เนื่องจากสามารถนำมาเป็นจุดขายใหม่ได้ในอนาคต และเชื่อว่า Isuzu จะนำระบบเหล่านี้มาให้ชาวไทยได้ใช้แน่นอนนะครับ แต่จะช้าหรือเร็วยังไม่สามารถตอบได้ครับ